เข้าปี สองพันยี่สิบสอง แล้ว การใช้งานคำสั่งลัดร่วมกับ VoiceOver นะครับ มาอัปเดตวิธีเหมือนเรียนรู้ไปด้วยกันตั้งแต่นับหนึ่งกันเลยอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับแอปพลิเคชัน
คำสั่งลัด แตะสองครั้งเพื่อเปิด
บนระบบปฏิบัติการ iOS นะครับ ตอนนี้เป็น สิบห้าจุดสี่จุดหนึ่ง กันแล้ว แต่ของผมยังเป็น สิบห้าจุดสี่ อยู่เลย เหลือแค่กด <laughs> Restart นะครับผม แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ Restart เริ่มต้นนะครับ ก็
ช่วงเวลาต่อจากนั้นไป
นี้ไป หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ภูมิใจเสนอ
เสพสื่อวันละนิด
จิตแจ่มใส
ไม่ใช่จิตวิปริต
อุ้ย สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคจากบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus นะครับ ก็ยังเป็นที่ให้ความสนใจของเพื่อนๆหลายๆคนในการสร้างคำสั่งลัดในรูปแบบต่างๆ ก็มีการแจ้งบอกกับผมว่า เอ๊ะ น่าจะมีการทบทวนวิธีการอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าหลายๆอย่างก็มีการเปลี่ยนแปลงไป ก็มาเริ่ม step นับหนึ่งกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ VoiceOver กับ iOS สิบห้าจุดสี่จุดหนึ่ง ณ เวลานี้เข้าสู่ต้นเดือนเมษายน สองพันยี่สิบสอง กันครับ โอเคครับ เริ่มต้นใครที่มีแอปพลิเคชันคำสั่งลัดอยู่แล้ว ก็หรือ shortcut นะครับ
Sequence คำสั่งลัด แตะสองครั้งเพื่อเปิด
ก็หา item นี้ไอคอนนี้ให้เจอ แต่ถ้าใครไม่มีก็ไปโหลดใน App Store นะครับ ค้นหาคำว่าคำสั่งลัดแล้วกดติดตั้งได้เลยนะครับ ของทาง Apple ครับผม หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปุ๊บ เปิดแอปพลิเคชัน
คำสั่งลัด
คำสั่งลัดขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเราจะเริ่มสร้างคำสั่งลัดที่น่าสนใจสักตัวหนึ่งเพื่อเป็นการเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ เริ่มต้นเราจะให้สำรวจด้านล่างนะครับ จะมีแท็บอยู่ข้างล่างกี่แท็บเนาะ
รายการแท็บแกลเลอรี่ ปุ่มทับสามจากสาม
สามแท็บครับผม ตรงนี้แนะนำว่าปัดขวามาสุดอ่าจะเจอแท็บที่สามจากสามเนี่ยนะครับ ตัวแกลเลอรี่นะครับอ่าเพื่อนๆครับ ง่ายที่สุดคืออ่าลูบนิ้วเหนือปุ่มโฮมหรือเหนือช่องที่เสียบชาร์จเนี่ยขึ้นไปนิดนึง
การทำงานอัตโนมัติ ปุ่มทับสองจากสาม
หรือแตะด้านซ้ายมืออ่าของขอบหน้าจอด้านล่างก็จะเป็นแท็บที่หนึ่งใช่ไหมครับ
เลือกอยู่ คำสั่งลัดของฉัน ปุ่มทับหนึ่งจากสาม
คำสั่งลัดของฉันเนี่ยจะอยู่แท็บที่หนึ่งครับ ให้เรามาที่แท็บที่สองครับผม
การทำงานอัตโนมัติ ปุ่มทับสองจากสาม
การทำงานอัตโนมัติเนี่ยแหละครับ ก็อยู่ตรงกลางด้านล่างหน้าจออ่าเหนือช่องเสียบชาร์จนะครับหรือเหนือเหนือปุ่มโฮมนะครับ ปัดหรือปัดขวามาเรื่อยๆ จนเจอการทำงานอัตโนมัติสองจากสามนะครับ เป็นแท็บสองจากสามแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปุ๊บอ่าคราวนี้ครับให้ปัดซ้ายย้อนกลับไปที่ด้านบนสุดครับ
รายการแท็บด้านล่างหน้าจอรายการแท็บด้านล่างสร้างการทำงานอัตโนมัติ
อ่า ปุ๊บ
ปุ่ม
จะมีเมนูที่ชื่อว่าสร้างการทำงานอัตโนมัติปุ่มอยู่นะครับอ่าคุณปัดซ้ายมาเรื่อยๆนะครับ
ให้อุปกรณ์การทำงานสร้างการทำงานอัตโนมัติ ปุ่ม
จนเจอปุ่มนี้สร้างการทำงานอัตโนมัตินะครับหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปครับผม
สร้างการ ยกเลิก ปุ่ม
อ่าพอเข้ามาแล้วจะอยู่ที่ปุ่มยกเลิกนะครับ ให้หนึ่งนิ้วปัดขวามา
การทำงานอัตโนมัติใหม่ หัวข้อ
การทำงานอัตโนมัติใหม่หัวข้อหนึ่งนิ้วปัดขวามา
สร้างการทำงานอัตโนมัติที่จะสั่งทำงานบน iPhone หรือ iPad ส่วนบุคคลของคุณ
อ่าเขาก็จะบอกว่าสร้างการทำงานอัตโนมัติส่วนบุคคลของคุณอ่าเราเราลองหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งแตะตรงนี้ได้เลยไหมเพราะใช้ในเครื่อง iPhone ของเราเองก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปุ๊บ
สร้างการทำงานอัตโนมัติที่จะสั่งทำงานบน iPhone หรือ iPad ส่วนบุคคลของคุณ
ตรงเนี้ยมันเข้าไม่ได้ให้หนึ่งนิ้วปัดขวาอีกทีหนึ่ง
ปุ่ม ท้องฟ้า โลโก้อื่น
จะมีปุ่มตัวเนี้ยซึ่งโอ้โหแหม่ปกติ Apple จะไม่พลาดตรงนี้นะรอบนี้เป็นนะครับเป็นปุ่มที่อยู่ต่อจากเมนูนี้
สร้างการทำงานอัตโนมัติที่จะสั่งทำงานบน iPhone หรือ iPad ส่วนบุคคลของคุณ
อ่าตรงนี้ครับปัดขวามาจะเจอ
ปุ่ม ท้องฟ้า โลโก้อื่น
ปุ่มท้องฟ้าโลโก้อื่นนะครับหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปเลยครับปุ๊บ
เวลาของวัน เช่น เวลา แปดนาฬิกาวันธรรมดาปุ่ม
ก็จะมีตัวเลือกคำสั่งลัดให้เราเลือกนะครับเดี๋ยวผมจะปัดขวาเพื่อสำรวจตัวแรกคือเวลาของวัน
การตั้งปลุก เช่น เมื่อหยุดการตั้งปลุกของฉันปุ่ม
การตั้งปลุกแล้วเมื่อหยุดการตั้งปลุกจะให้ทำอะไร
นอนหลับ เช่น เมื่อการผ่อนคลายก่อนเข้านอนเริ่มต้นปุ่ม
อ่านอนหลับอย่างเงี้ยเป็นต้นคือจะมีเมนูให้เราเลือกเยอะเลยจนกระทั่งไปเรื่องของ
การจำเสียง เช่นเวลาทำงาน
อ่า
เช่นเมื่อเปิดใช้เวลาส่วนตัวเช่นเมื่อเปิดใช้ห้ามรบกวนเช่นเมื่อเปิดโฟกัส
เวลาทำงาน เวลาส่วนตัว ห้ามรบกวน
หัวข้อที่ชาร์จ
โฟกัส
เช่นเมื่อ iPhone ระดับแบตเตอรี่เช่นเมื่อ
ที่ชาร์จ ระดับแบตเตอรี่ที่เราเคยทำไว้ว่าระดับแบตเตอรี่เต็มหนึ่งร้อยระดับแบตเตอรี่ลดลงเหลือน้อยกว่าห้าสิบน้อยกว่าสี่สิบชาร์จเต็มแล้วอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นแต่วันนี้เราจะมาตั้งเพื่อใช้แทนเออบางคนใช้แทนเลยนะใช้แทนแอป Chime Holy Chime หรือแอปบอกพวกนาฬิกาตีทุกชั่วโมงนะครับแต่อันเนี้ยมันจะเหนื่อยหน่อยตรงที่ต้องทำทุกอันเลยก็คือให้ปัดมาที่เมนูแรกเลย
แถวที่ หกถึงสิบห้าจาก ยี่สิบการตั้งปลุก เช่น เมื่อหยุดเวลาของวัน เช่น เวลา แปดนาฬิกา วันธรรมดา ปุ่ม
เวลาของวันนะครับอ่าเวลาของวันเนี่ยอย่างเช่นเวลาแปดนาฬิกาวันธรรมดาอย่างเงี้ยเป็นต้นอ่ะหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่เวลาของวันเดี๋ยวผมจะลองทำอันนี้สักหนึ่งอันนะครับ
เมื่อ
อ่าก็เมื่ออะไรปัดขวามา
เวลาของวัน
เวลาของวันปัดขวามา
ดวงอาทิตย์ขึ้น
ดวงอาทิตย์ขึ้นปัดขวามา
ดวงอาทิตย์ตก
ดวงอาทิตย์ตก
เลือกอยู่ เวลาของวัน
อ่าเขาเลือกอยู่เวลาของวัน
ตัวเลือกเวลา เก้า ยี่สิบห้า ยุบอยู่
อ่ามี
แต่สองครั้งเพื่อขยาย
ตัวเลือกเวลาตรงนี้ครับเก้ายี่สิบห้ายุบอยู่ครับผมอ่าเขาบอกหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเพื่อขยายครับตรงเวลาเนี่ยครับหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปุ๊บ
เก้านาฬิกา ตัวเลือกรายการสามารถปรับได้
อ่า
เก้า จากยี่สิบสี่
เก้าโมงอ่า
ใช้หนึ่งนิ้วปัดขึ้นหรือลงเพื่อปรับค่า
เออตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยตอนนี้กี่โมงแล้วอ่ะเอาเป็นว่าตั้งเก้าโมงไว้ผมปัดไปที่
ยี่สิบห้า นาทีตัวเลือกรายการสามารถปรับได้
ยี่สิบห้านาทีปัดไปที่
ยี่สิบหกจากหกสิบ
สามสิบนาทีแล้วกัน
ยี่สิบหก นาที ยี่สิบเจ็ด นาที ยี่สิบแปด นาที ยี่สิบเก้า นาที สามสิบ นาที สามสิบเอ็ด นาที สามสิบสอง นาทีสามสิบสาม
เอาเป็น
จาก หกสิบ
เก้าโมงสามสิบสองนะให้ให้พูดออกเอาสามสิบแล้วกัน
สามสิบ นาทีสามสิบเอ็ด
สามสิบนาทีอ่าจะทันไหมเนี่ยเอาเอาสามห้าแล้วกัน
จากหกสิบ สามสิบสอง สามสิบสาม นา สามสิบสี่ นาที สามสิบห้า นาทีสามสิบหก
ตรงเนี้ยจริงๆคุณทำไว้สิบโมงสิบเอ็ดโมงอันเนี้ยจะดีที่สุดนะแต่ผมทดสอบให้ว่า
จากหกสิบ
ไม่จำเป็นจะต้อง สิบโมง สิบเอ็ดโมงคุณตั้งเวลาไหนแล้วให้ทำอะไรได้หมดนะครับ คือให้อ่านออกมาว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว อย่างตอนนี้ผมเลือกเป็น
เก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีตัวเลือกรายการสามารถปรับได้สามสิบหกจากหกสิบ
เก้าโมงสามสิบห้านาทีนะครับ คุณปัดมาที่อย่างเช่น
ใช้หนึ่งนิ้วปัดขึ้นหรือลงเก้านาฬิกาตัวเลือกรายการสามารถปรับได้เก้าจากยี่สิบสี่
อยู่ที่เก้านาฬิกาเนี่ย คุณอยากจะเพิ่มเป็น สิบโมง
ใช้หนึ่งนิ้วปัดขึ้นหรือลงเพื่อปรับค่าสิบนาฬิกาสิบจากยี่สิบสี่
ก็หนึ่งนิ้วปัดขึ้น สิบเอ็ดโมงก็หนึ่งนิ้วปัดขึ้น
สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดจากยี่สิบสี่
ปัดจนเจอตัวที่เราต้องการ แต่ของผมปัดลงมาที่เก้าโมงเหมือนเดิม
สิบเก้านาฬิกาเก้าจากยี่สิบสี่
อ่า ปัดลงจนเจอเก้านาฬิกาแล้ว คราวนี้ปัดขวามาที่นาที
สามสิบห้านาทีตัวเลือกรายการสามารถปรับได้สามสิบหกจากหกสิบ
เนี่ย ตรงนาทีเนี่ยหนึ่งนิ้วปัดขึ้นเพิ่ม
ใช้หนึ่ง สามสิบหกนาทีสามสิบเจ็ดจากหกสิบ
หนึ่งนิ้วปัดลงลด
สามสิบห้านาทีสามสิบหกจากหกสิบ
ก็เพิ่มหรือลดตามที่คุณต้องการ ผมเป็น เก้าสามสิบห้า นะครับ คราวนี้เราลองปัดขวาสำรวจมีอะไรเราเลือกตั้งอีก นี่คือครั้งแรกของผมนะ
ปิดทิ้งหน้าต่างที่แสดงขึ้นปุ่ม
อ่า ปิดทิ้งหน้าต่างที่แสดงขึ้นอ่า
แต่สองครั้งเพื่อปิดทิ้งหน้าต่างที่แสดงปิดทิ้งหน้าต่างที่แสดงขึ้น
หนึ่งนิ้วเคาะสองครั้งปุ๊บ
การทำงานอัตโนมัติใหม่ปุ่มย้อนกลับ
อ่า คราวนี้ปัดขวามาสำรวจใหม่
การทำงานอัตโนมัติถัดไปเมื่อเวลาของวันดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์เลือกอยู่ตัวเลือกเวลาคำซ้ำหัวตัวเลือกเวลาเก้า
อ่าเดี๋ยวผมขอสำรวจก่อน
สามสิบห้ายกอยู่
ตัวเลือกเวลาเราตั้งไว้เป็นเก้าสามสิบห้า
แต่สองครั้งเพื่อขยาย
แล้ว คราวนี้ปัดขวามา
คำซ้ำหัวข้อ
ทำซ้ำ อ่า ให้ทำทุกวันไหม หนึ่งนิ้วปัดขวา
เลือกอยู่ทุกวัน
อ่า เขาเลือกอยู่ทุกวันครับ ปัดขวามา
ทุกสัปดาห์
ทุกสัปดาห์
ทุกเดือน
ทุกเดือน อ่ะ จริงๆ นี่ก็เป็นตัวเลือกของเขา ก็แปลกดีเนอะ มีให้เลือกเป็นเดือน ให้เลือกเป็นสัปดาห์
ทุกเดือน
อ่ะ ผมก็เลือกเป็นทุกวันว่าในทุกๆวันเนี่ย คือเขาเลือกไว้อยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องเปลี่ยน คราวนี้เราก็ปัดมาที่คำว่าถัดไปครับ ปัดซ้ายซ้ายซ้าย
ทุกเลือกอยู่คำซ้ำหัวข้อ
ตอนนี้คือทำซ้ำทุกวันเลยแบบนี้
ตัวเลือกเวลาเลือกอยู่เวดวงอาทิตย์ตกดวงอาทิตย์เวลาของวันเมื่อถัดไปปุ่ม
ปัดซ้ายมาจนเจอคำว่าถัดไปแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปึ๊บปึ๊บ
ถัดไป
อ่า
การทำงานอัตโนมัติใหม่ปุ่มย้อนกลับ
การทำงานอัตโนมัติใหม่หัวข้อ เออทำไงต่อเลยคราวนี้เพื่อนๆครับหนึ่งนิ้วปัดขวามา
การทำงานหัวข้อ
การทำงานหัวข้อปัดขวามา
ถัดไปปุ่ม
ถัดไปปุ่มปัดขวามา
สร้างคำสั่งลัดให้กับการทำงานแอปต่างๆที่คุณใช้เป็นประจำ
อ่าโอเค เราจะมาเพิ่มว่าตอน เก้าโมงสามสิบห้า จะให้เกิดอะไรขึ้นปัดขวามา
เพิ่มการทำงานปุ่ม
อ่า เราต้องปัดมาที่คำว่าเพิ่มการทำงานปุ่มเนี่ยนะครับ แล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปุ๊บ
การทำงานอัตโนมัติใหม่ปุ่มย้อนกลับ
ที่ปุ่มเพิ่มการทำงานปัดเจอแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง เราจะเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ พอเข้ามาแล้วปัดขวามา
การทำงานหัวข้อ
การทำงานหัวข้อปัดขวามาอีก
ถัดไปปุ่ม
ถัดไปอย่าเพิ่งถัดไปอย่าเพิ่งถัดไปปัดขวาต่อ
ตัวควบคุมการทำงานเต็มหน้าจอ
ตัวควบคุมการทำงาน
แต่สองครั้งเพื่อยกลิ้นชักการทำงานเป็นครึ่งจอไม่มีการทำงานคลังการทำงานค้นหาแอปและการทำงานช่องค้นหา
อ่าปัดขวามา คลังการทำงานเนี่ยนะครับ
แต่สองครั้งเพื่อแก้ไข
ค้นหาแอปเนี่ยครับ ให้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่ช่องค้นหาตัวนี้เมนูนี้
คลังการทำงานค้นหาแอปและการทำงานช่องค้นหา
ตัวนี้ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปุ๊บ
แต่สองครั้งเพื่อแก้ไข ช่องค้นหากำลังแก้ไขค้นหาแอปและการทำงานตำแหน่งจุดแทรกอยู่ต้นบรรทัด
คีย์บอร์ดขึ้นมาด้านล่างให้พิมพ์คำว่า อ่าน
ใช้ตัวหมุนเพื่อเข้าถึงคำที่สะกดผิด
ออกเสียง ให้พิมพ์คำว่าอ่านออกเสียง อ่าพิมพ์
ตัวพิมพ์ใหญ่ F
อ้าว
I แป้นพิมพ์ถัดไปภาษาไทยปุ่มแป้นพิมพ์ถัดไป English Plus
ภาษาไทยก่อนพอดีผมใช้ตัวนี้อยู่ ผมใช้ป้อนด้วยเสียงไม่ได้นะครับ ผมบันทึกหน้าจออยู่ ผมก็ต้องพิมพ์เอาเอง
สระเอ อ
อ่าอ
อ โต
อ้าวเอก
เอ สระอา
สระอา
สระอายอน
น
น
เราได้อ่านแล้วนะออก
สระเอ ปอ ปอ
ออ่าง
ปอ
ออ่าง
ปอ ดอก
กอไก่
ก สระเอสระเอรอ
สระเอ
สระอา ส
สอเสือ
ส สระอี
สระ
สระอี นอยอย
ยอยักษ์
นอน
งองูอ่าอ่านออกเสียงออ่างไม้เอกสระอานอหนูออ่างออ่างกอไก่สระเอสอเสือสระอียอยักษ์งองู เสร็จแล้วกดที่ขวามือล่างสุดของคีย์บอร์ด
ค้นหา
ค้นหาครับหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปุ๊บ
คนการทำงานอัตโนมัติใหม่ปุ่มย้อนกลับ
อ่า การทำงานตัวน็อตปุ่มย้อนปุ่มย้อนกลับปัดขวามา
การทำงานถัดไป ปุ่ม
อ่าเจอถัดไปปัดขวาอีก
ตัวควบคุมการทำงานคลังการทำงานอ่านออกเสียงช่องค้นหา
ขวาอีก ปัดไปเจอคำว่าอ่านออกเสียงอันนี้ไม่ใช่นี่ช่องค้นหาปัดขวาอีก
แตะสองครั้งเพื่อแก้ไข แอป การตั้งค่า ปุ่ม
แอปการตั้งค่าปุ่มปัดขวาอีก
คลังการทำงาน เอกสาร
อ่ายังไม่เจอปัดขวาอีก
อ่านออกเสียงข้อความ ปุ่ม แตะสองครั้งเพื่อเพิ่มไปยังด้านล่างสุดของคำสั่งลัดแตะสองครั้งค้างไว้
อ่านออกเสียงข้อความตัวนี้แหละครับ
แล้วลากเพื่อกำหนดตำแหน่งในคำสั่งลัดเอง
ตัวนี้ตัวนี้ อ่านออกเสียงข้อความ
อ่านออกเสียงข้อความ ปุ่ม แตะสอง
เนี่ยครับอ่านออกเสียงข้อความปุ่มตัวนี้แหละครับที่เราต้องการใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปุ๊บ
อ่านออกเสียง การทำงานอัตโนมัติใหม่ ปุ่มย้อนกลับ
แล้วเราปัดขวามาที่อ่านออกเสียงข้อความอีกทีหนึ่งเขาเลือกแล้วนะเลือกแล้ว
การทำงานหัวข้อ
ขวามา
ถัดไป ปุ่ม
ขวามา
อ่านออกเสียงข้อความ แสดงเมนูตัวเลือก ปุ่ม ปุ่มหน้าต่าง
อ่า
แตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้ตัวเลือก
ไม่ไม่ไม่เอาตัวนี้ตัวอ่านออกเสียงข้อความตัวที่สองปัดขวาอีก
อ่านออกเสียง ข้อความ ปัดขึ้น หรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดเอง
อ่านออกเสียงข้อความต้องได้ยินคำว่าปัดขึ้นและปัดลงต้องอยู่ที่ตรงนี้อ่านออกเสียงข้อความตัวนี้นะครับตัวนี้
อ่านออกเสียง ข้อความ ปัดขึ้น หรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบ
อ่าพอเจอแล้วหนึ่งนิ้วปัดขึ้น
แสดงเพิ่มเติม
แสดงเพิ่มเติมปัดขึ้น
แก้ไข ข้อความ
จนเจอคำว่าแก้ไขข้อความแบบนี้
แก้ไข ข้อความ
พอเจอแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง คีย์บอร์ดขึ้นด้านล่างแล้ว อ่าผมจะพิมพ์ไป เวเวลาอะไรดีเวลาเก้าโมงอะไรเงี้ยเราก็เขียนตามที่เราอยากให้ เสียงกัญญาอ่านออกมาอ่า
สระเอ ตอจอเอโต
เธอจ้า
สระเอ สระเอปุ่ม
อ่า
ใช้ ทอ ทอ ปอปอ
อันนี้แล้วแต่
จอ จอ
อ่าเธอเธอจ้าอ่าเดี๋ยวนะ
ปุ่ม ใช้ สัญลักษณ์เงินบาท ตรี ตรี สระอะ สระอะ สระอือ เอ รอ
อ่า
สระยอบยอ
อันนี้ผมเขียนง่ายๆนะเธอจ้า
นอ วะ
อ่า
วะ เธอจ๊ะ สระอะ สระเอ สระเอ วอ วอ ลอ ลอ สสระอา สระอา ทอ ทอ สระอัม สระอัม ยอ วอ นอ นอ สระอา สระอายอ นอ นอ จอ จอ เอ โต โต สระอา สระอา
เวลาทำงานจ้าคือตอนนี้เก้าโมงสามสิบห้าเวลาทำงานจ้าเนี่ยให้อ่านแบบนี้จริงๆคุณอาจจะเขียนเธอจ้าหรืออาจจะเขียนว่าขณะนี้เป็นเวลาเก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีแล้วแต่คุณจะเขียนเลยอันนี้เขียนได้ตามที่คุณอยากให้อ่านออกมาตอนตอนถึงเวลานั้นผมก็
เสร็จ
อ่ามาที่ขวามือล่างสุดที่ปุ่มเสร็จหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเสร็จ
เสร็จ อ่านออกเสียงข้อความอ่านออกเสียง
อ่า
เธอจ้ะ เวลาทำงานจ้า
เนี่ยตรงนี้เราอยากจะแก้อีกก็ปัดขึ้น
ไม่มีการทำงาน แสดงเพิ่มเติม
ปัดขึ้น
แก้ไข ข้อความเธอจ้ะเวลาทำงานจ้า
แก้ไขก็เข้าไปลบ อ่าแล้วก็จัดการเปลี่ยนได้ตามความต้องการถ้าเขียนถูกเขียนผิดนะครับแล้วปัดซ้ายมาที่ปุ่มถัดไป
แสดงเมนูถัดไป ปุ่ม
เธอเจอปุ่มถัดไปแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
ถัดไป
ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว
ปุ่มย้อนกลับ
ปัดขวามา
การทำงานอัตโนมัติใหม่เสร็จสิ้นปุ่มเมื่อ
ขวามา ขวามา ขวามาคราวนี้สำรวจแล้วสำรวจแล้วว่าถูกหรือผิด
เวลาเก้าสามสิบห้าทุกวัน ทำ
ทำ
อ่านออกเสียงข้อความ
เก้าโมงสามสิบห้าให้อ่านออกเสียงข้อความ
ระดับเสียงดังสุด รูปภาพถามก่อนสั่งทำงาน
อ่า
ปุ่มสวิตช์เปิด
ถามก่อนสั่งทำงานเนี่ย
แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
ปัดขวามา ปุ่มสวิตช์เปิดอยู่ให้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งให้ปิด ไม่ต้องถาม
ปิด เตือน ไม่ต้องถามก่อนสั่งทำงานใช่หรือไม่
ไม่ต้องถามก่อนสั่งทำงานใช่หรือไม่ ปัดขวาไปที่
เมื่อใดก็ตามที่การทำงานอัตโนมัตินี้
ปัดขวาไป
ยกเลิกปุ่ม
ขวาไป
ไม่ต้องถาม ปุ่ม
ไม่ต้องถามครับ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง ไม่ต้องถาม
อ่านออกเสียงข้อความ
เนี่ย ปัดขวามา
ระดับเสียงดังสุด ถามก่อนสั่งทำงาน ปุ่มสวิตช์ปิด
ถามก่อนสั่งทำงานปุ่มสวิตช์ต้องปิดนะครับ
แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
ต้องปิด ตัวนี้ต้องปิด ตัวต่อไป ปัดขวามา
แจ้งเตือนเมื่อสั่งทำงาน ปุ่มสวิตช์ปิด แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
แจ้งเตือนเมื่อสั่งเนี่ย แจ้งเตือน
ถามก่อนแจ้งเตือนเมื่อสั่งทำงาน ปุ่มสวิตช์ปิด แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
สองสวิตช์นี้ ถาม ถามนี่ปิด แจ้งก็ปิด ปิด ถ้าไหนเปิด ปิดให้หมด แต่ตอนนี้แจ้งเตือน ปิดอยู่แล้ว ไม่ต้องทำอะไร คราวนี้ปัดซ้ายกลับไปที่
แจ้งเตือนเมื่อสั่งทำถามก่อนสั่งระดับเสียงดังสุดรูปภาพ
อ่าซ้ายซ้ายไปที่เสร็จสิ้น
อ่านออกเสียงข้อทำเวลาเก้าเมื่อ เสร็จสิ้น ปุ่ม
พอเจอเสร็จสิ้นแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
เพิ่มปุ่ม
ปึ๊บเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ เอ่อ เดี๋ยวนะ
เวลาเก้า สามสิบห้าทุกวัน อ่านออกเสียงข้อความ ปุ่ม
เนี่ย เวลาเก้าทุกวันตอนนี้
ไม่มีการทำงาน
เขาจะกลับมาหน้ารวมคำสั่งลัดที่เราสร้างเองเนี่ยครับ มาไว้ผมมีอะไรมั่ง
ระดับเสียงดังสุด รูปภาพ
อ่า อันนี้อ๋อโอเคกลับมาอยู่ตรงนี้
เมื่อระดับแบตเตอรี่เท่ากับหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เพิ่ม ปุ่ม
เนี่ย
การทำงานให้อุปกรณ์ของคุณตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพ
โอเคคราวนี้ home ออกมาแล้วดูเวลาสิ ตอนนี้ อ่า เดี๋ยวขออนุญาต home อีกทีนะ
พลังงานแบตเตอรี่ หก อีทรูม เซลลูล่ากำลังบันทึกหน้าจอกำลังบันทึกเซลลูล่าอีทรูม
อ้าว
ห้าจี โฟลเดอร์ที่ขั้นหน้าแปดหน้าจอโฮมนาฬิกา
ตอนนี้กี่โมงแล้วครับเพื่อนๆ
เก้านาฬิกาสามสิบสี่นาที
เก้าสามสี่แล้ว
แต่สอง
เพื่อนๆครับ รออีกนาทีหนึ่ง ดูซิว่าคำสั่งลัดจะขึ้นมาแล้วก็ไม่มีการแจ้งเตือนหรือเปล่า หนึ่งนาทีนะครับ ดูซิ เอ๊ะ แต่ว่าโดยปกตินะครับเพื่อนๆ เอ่อ เวลาเราบันทึกหน้าจอเนี่ย เสียงของ เอ่อ เอ่อ ตัวอื่นๆจะไม่ดังขึ้นมานะเพื่อนๆ แต่เอาเป็นว่า เดี๋ยว เดี๋ยวผม อ่า ทำไงดีล่ะ อ่ะ เอาเป็นว่า อ่ะ ผม ผมว่าถ้าไม่ดังเนี่ย เกิดจากบันทึกหน้าจอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ว่าถ้าดังเนี่ยก็คุณก็จะได้ยินเสียงไปพร้อมกันกับผมด้วยนะ ตอนนี้กี่โมงแล้ว
อานาฬิกา เก้านาฬิกาสามสิบห้านาที
เธอจ๊ะเวลาทำงานจ้า
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
อ้าว เนี่ยครับดังครับผม เพื่อนๆคงได้ยินไปพร้อมกับผมเลยนะ เธอจ้า เวลาทำงานจ้า ถ้าคุณตั้งไว้ว่าขณะนี้เป็นเวลากี่นาฬิกา โอ้ คำสั่งลัดบันทึกได้ใน ในเวลาที่เราเขาเรียกอะไรนะ บันทึกหน้าจอด้วย ขอบคุณมากๆเลย อ่ะ เอาเป็นว่านี่คือวิธีการที่เราจะใครไม่ ไม่มีแอปนาฬิกาเนี่ย ก็ ก็สามารถทำแบบนี้ได้เลยว่าตั้งไว้ว่าตอนนี้หกโมงเช้าให้ดัง เที่ยงให้ดัง ห้าโมงเย็นให้ดัง หกโมงเย็นให้ดัง แล้วก็เขียนข้อความตามต้องการด้วยว่าจะให้เขียนว่าอะไร แต่ว่า เอ๊ะ ตอนนี้ตั้งได้แต่เสียงกันยานะ เออ เมื่อกี้สดๆกันเลยนะครับ เท่ากับว่าสื่อชุดนี้ผมจะไม่มีการตัดทอนใดๆทั้งสิ้นว่า เอ่อ มีการ เอ่อ เขาเรียกว่าใช้เวลาในการสร้างคำสั่งลัดสำหรับตัวผมแค่ไหน อ่า ผมก็ ไม่มีการตัดทอนใดๆทั้งสิ้น ใช้เวลาเท่านั้นจริงๆคือ
เก้านาฬิกาสามสิบหกนาที
อ่ะ กะเวลาได้ถูกเลยเนี่ย
Assistant
อ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้อ่าเมื่อกี้เป็นเป็นเสียงของแอปนาฬิกานะครับ
แปด
ไม่ใช่เสียงจากคำสั่งลัด โอเค ลองนำไปปรับใช้งานกันดูกับในส่วนของการสร้างคำสั่งลัดที่อัปเดตในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ยกตัวอย่างการสร้างเวลาที่ให้บอกออกมาตามที่เราต้องการว่าอยากให้เขาพูดว่าอะไร แทนแอปนาฬิกาได้ใช้ได้ดีในระดับหนึ่งเลย แต่ต้องทำทีละอันทีละอัน แต่ว่าทีละอันนั้นตั้งได้ตามใจชอบว่าเวลานี้อยากให้พูดอะไร เวลานั้นอยากให้พูดอะไร คุณจะเขียนเวลาไปด้วย เธอจ้าเวลาทำงานแล้วตอนนี้ เก้านาฬิกาสามสิบห้านาที มีเวลาทำทำได้ตามจินตนาการของคุณจริงๆ ความรู้ดีๆนำมาฝากกันกับบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus นะครับผม ผิดพลาดประการใดไปขออภัยด้วย แต่ถ้าฟังแล้วถูกใจถูกใจนะครับ ก็อย่าลืม อย่าลืม อย่าลืม ก็อย่าโอนนะครับ ช่วงนี้อย่าโอน อย่าโอน ใครที่เอ่อมีมิจฉาชีพโทรมาก็อย่าโอน อย่าโอน แต่ของผมต้องบอกว่าอย่าลืม อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์ ช่วยกดแชร์ ช่วยบอกต่อกับเพื่อนว่ามีความรู้ดีๆอย่างนี้ จากบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus นะครับ วันนี้ต้องขอลวต้องขอตัวลา ต้องขอลาตัว ตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม
หมอคอมรีวิว